สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับปี 2510 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกแบบพิมพ์ได้สวยงามคมชัดมากนะครับเพราะเป็นแบบพิมพ์ของบล็อกกระสาบนะครับเพื่อนตัวตัดด้านข้างเห็นไหมครับตัวเหรียญจะมีขนาดที่ดูจะหนาหน่อยนะครับเพื่อน นี่ตัวตัดด้านข้างนะครับเป็นเนื้อฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองนะครับที่เรียกกัน ด้านหลังนะครับตาด้านหลังนะครับเพื่อนจะเป็นตากงจักรตรงนี้ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะมียอดพระมงกุฎนะครับ ยอดพระมงกุฎแล้วจะมียอดฉัตรทั้งสองข้างประทับข้างอยู่นะครับ มูลนิธินะครับทุน พระพุทธยอดฟ้านะครับในพระบรม ราชูปถัมภ์นะครับผมปี 2510 ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับคือหนึ่งเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการ แจกพิเศษนะครับ มูลนิธินะครับผมของ รัชกาลที่1นะครับและที่สำคัญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์กลมนะครับพิมพ์กลมที่มีสภาพโอเคเลยสภาพสวยคมชัดอยู่นะครับ ปลุกเสกในปี 2510 นะครับโดยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเพื่อนๆสายนักสะสมรู้จักกันดีเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดของเหรียญ ที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่หลวงปู่โต๊ะท่านปลุกเสกไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ชุดนี้นะครับสวยคมชัดนะเพื่อนๆสวยคมชัดเลยดูนะครับ เห็นไหมครับมิติของเหรียญนะคมชัด นี่รอยปั๊มตัวตัดต่างๆนี่คมลึกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปีลึกนะครับเพื่อนๆผลิตด้วยกันนะครับสร้างด้วยกันถ้าผมจำไม่ผิด จะมีด้วยกันอยู่3พิมพ์นะครับจะเป็นพิมพ์หน้าพระพุทธ ด้านหน้าพระพุทธกับนี่อีกพิมพ์หนึ่งคือด้านหน้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับแล้วก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งที่เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นลักษณะพิมพ์อาร์มหรือเหรียญเสมาเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละพิมพ์นะครับทั้ง3แบบจะเป็นคนละพิมพ์แต่เป็นปีเดียวกันพิเศษพุทธาภิเษก ในวันเดียวกันคือชุดเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันแต่มีด้วยกัน3พิมพ์นะเพื่อนๆแล้วก็พิมพ์ที่นิยมที่สุดจะเป็นเนื้อเงินนะเพื่อนๆนะจะเป็นเนื้อเงินรองลงมาก็จะเป็นรุ่นนี้ครับแล้วก็จะเป็นพิมพ์พระพุทธอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวตัดจะเป็นแบบตัดฉีกครึ่งใบนะครับเพื่อนๆนี่โดยรอบต่างๆนี่คือคมชัดลึกมากนะครับ เห็นไหมครับหูเหรียญจะเล็กๆนะครับหูเหรียญจะเล็กมากนะครับบล็อกกระสาบจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเหรียญเขาจะค่อนข้างที่จะปั๊มค่อนข้างคมนะครับเห็นไหม การแกะพิมพ์ต่างๆของบล็อกกระสาบนี่จะคมมากนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพื่อนๆบล็อกกระสาบเนี่ยเขาจะสามารถที่จะผลิตพวกเหรียญพระเครื่องอะไรต่างๆนี่ในช่วงที่เว้นว่างจากการผลิตเหรียญกระสาบนะครับก็จะมีรับในการผลิตพระเครื่องหลายๆรุ่นเลยนะครับไม่ใช่แค่รุ่นนี้มีหลายๆรุ่นมีอีกหลายๆเกจินะครับ มีอีกหลายๆเกจิที่ผลิตโดยบล็อกกระสาบก็มีเยอะนะครับแล้วบล็อกกระสาบนี่จะเป็นแบบพิมพ์ที่สวยนะครับคมชัดต่างจาก โรงงานผลิตพระเครื่องทั่วไปเลยเพราะกำลังการผลิตแล้วเครื่องที่ใช้ในการผลิตนั้น ดีกว่านะครับผมมาตรฐานดีกว่าต้องกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับถ้าผลิตเหรียญกระสาบได้นั่นคือมาตรฐานไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆมาตรฐานคือ มาตรฐานแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลวงปู่โตท่านปลุกเสกนะครับผม